เอาละ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้รายการแพร่วัวพันธุ์ได้สัญจรมาที่ อำเภอกุระบุรีครับ ที่บ้านนังอ่าวเวก ตอนนี้มาเล่ การทำสะพานเบริ่ง แค่ที่ ประสบปัญหาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนและก็ชาวบ้านก็ได้มารวม กันประกอบสะพานอันใหม่ขึ้นมา ความเป็นมาหรือว่าความลำบากขนาดไหนที่ว่าชาวบ้านที่ฝั่งนู้นที่ว่าเขา ตัดขาดการสัญจรไปมาเพราะว่าน้นขาด เนื่องจากว่าน้ำที่ว่ามันลงมาจากบนภูเขานะมันกระแสน้ำได้เลยเขียวกระเลยครับ ทำให้น้ำตรงนี้บริเวณนี้เมื่อวานนะครับ ก็เต็มไปหมด พอเต็มไปหมดที่นี่ น้นตรงนี้มันมีท่อระบายน้ำอยู่มีท่อระบายน้ำแต่ว่าระบายไม่ทันนะครับพอระบายไม่ทันถึงที่นี่ หัวไม้หัวอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้ น้นตรงนี้ขาดทำให้พี่น้องที่อยู่ทางด้านใน30 กว่าครัวเรือนนะครับ ต้องได้รับความเดือดร้อน การสัญจรไปมานี่ก็ลำบาก เพราะว่าบางท่านที่อยู่ทางด้านในนี่ก็มีตั้งแต่เด็ก คนแก่ คนชราผู้ป่วย ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกมาได้ นี่ก็เป็นสภาพที่ว่า น้ำกัดเซาะ ตอนนี้ก็ใช้สะพานชั่วคราวกับชาวบ้านก็ได้ช่วยกันสร้างตั้งแต่เมื่อวานนะครับพอได้สัญจรไปมากันได้ชั่วคราวแต่ตอนนี้ก็กำลังประกอบสะพานเบริ่งของปภ.จังหวัดนะครับ ตอนนี้ ชาวบ้านนี่ก็มารวมใจกันมากมายนะครับรวมแรงรวมใจมากันตั้งแต่เช้าหัวรุ่งนะครับหัวรุ่งตั้งแต่หัวรุ่งก็มากันทุกคน มากันตอนนี้ก็พาข้าวปลาอาหารมากินกันเองนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆหน่วยงานราชการก็ได้เข้ามาดูแลและก็อำนวยความสะดวกและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งที่นี้เราอยากจะรู้ว่า ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในนี้ จะมีปัญหาอะไรบางเดียวได้ลองถามท่านนายก ก็ได้อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบสวัสดีครับท่านนายกครับ อยากทราบเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่ามันเหตุการณ์มันตั้งแต่ตอนแรกมันเป็นพันเรื่อง
อ๋อครับมาสักตี 5ครับตอนที่ฝนตกหนักครับประมาณสักตี 5เลยซึ่งก็ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นท่อเก่านะครับเป็นท่อเก่าซึ่งก็น่าจะเกิดว่ามีผ่าไม้ผ่าอะไรพวกนี้มาปะทะและซึ่งก็เกิดแรงครับแล้วก็มันกัดทีเดียวมันก็ขาดไปเลยซึ่งมันมีอายุการใช้งานก็ค่อนข้างจะนานครับ แต่ตรงนี้ก็หลายปีแหละ
ซึ่งชาวบ้านที่ว่าอยู่ฝั่งโน้นนี่ประมาณกี่ครัวเรือนได้ครับ
ประมาณ30กว่าครัวเรือนครับประมาณ 32 ถึง
ครับ
33ครัวเรือน
มีคนแก่คนไม่บาย
มีคนแก่ครับมีคนไม่บ้าอยู่2-3คนกันซึ่งนั่นเลยอบตก็ต้องแค่ซื้อวัสดุให้พี่น้องก็มาช่วยทำผ่านกันเบื้องต้นก่อน
ครับ
ครับเมื่อวานก็ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง
ครับ
นะครับ4 ชั่วโมงก็สามารถทำสะพานเสร็จก็สัญจรได้ ครับ
ชาวบ้านที่มาที่ประชาชนที่มาช่วยนี่เข้าทรัพย์หรือข้าวหรือเพราะว่า
เป็นพี่น้องกันทางเพศครับส่วนมากเป็นญาติกันครับแล้วก็ข้างนอกนี่ก็คือจะมีพ่อออกกองจังจะมี
อ๋อ อ๋อครับ
ทางอำเภอจะมีพอส่งทางโซเชียลเนี่ย ทางนายอำเภอท่านก็สั่งมาครับแต่สั่งมาแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่นะครับก็ได้รับการแก้ไขรวดเร็วครับถือว่าเป็นความร่วมมือของชาวบ้านรวดเร็ว
ครับทุกที่นี่ชาวบ้านอยากว่าถามว่าไอ้ข้องสิ่งข้องแต่ว่าที่ว่าท่านนายกเอามาทำเนี่ยเป็นสะพานชั่วคราวนี้
ครับ
ใช้เงินทุนพันเพื่อครับ
ผมไปเครดิตร้านค้ามาครับก็ไปโทรไปร้านเสี่ยมหน่วยว่าขอเครดิตก่อนนะ <laughs> เอาของมาก่อนเร่งด่วนให้ชาวบ้านก่อนไอ้เรื่องอีใจเรื่องค่อยว่ากันนะครับก็เลยบอกว่าโอเคเอามาให้ชาวบ้านได้ทำก่อนซึ่งชาวบ้านก็ร่วมมือกันดีครับตู้เชื่อมของชาวบ้านเอง4หน่วยใบตัดอุปกรณ์ได้ต่างๆนี่ก็เข้ามาช่วยทำกัน แป๊บเดียวครับ4 ชั่วโมงกว่านี้ผมถือว่าที่นี่ก็สุดยอดร่วมมือกัน
ครับถึงช่วงกลางคืนนี้ตอนแกว่าผ่านนี่เสร็จ
ครับ
แกยังมีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องนะครับ
มีครับมีก็ยังมี เจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีอำเภอเมื่อคืนกว่าจะกลับกันดึกกันแล้วทั้งเพครับ
ผ่านนี่คิดว่าเนี่ยก็ที่ว่าที่ทำไม่นี่อันไม่ในเบรีอันไม่นี่ก็ใช้เวลาเท่าไรได้ครับ
ไม่น้อยกว่าชั่วโมงครับที่ผมทำเดียว
ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานไหนครับ
ครับอันนี้เป็นข้องปอพครับจากเขต11นะครับเมื่อเช้าท่านผอ.นะครับอุดมท่านก็มาควบคุมด้วยตัวท่านเองเลยนะครับก็ได้ขอบคุณทาง ศูนย์เขตและก็ทางปภ.จังหวัดนะครับที่ท่านผู้ว่าท่านได้ประสานเอาไว้ นะครับก็ถือว่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนตำบลบางวันที่ได้รับความรวดเร็ว นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับนี่ก็เป็นเสียงของท่านนายกนะครับที่ให้ความมั่นใจให้ ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นร่วมแรงรวมใจโดยพลังสามัคคีของ พี่น้องชาวอ่าวเวกที่อยู่ตรงไกลๆตรงนี้ครับเพราะว่าควายโน้นก็มีควายนี่ก็มีแต่ว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่ ทุกคนมาด้วยความตั้งใจและก็จริงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือพลังนะครับพลังของพี่น้องประชาชนที่อ่าวเวก อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับอันนี้ก็เป็นการประกอบสะพานเบริ่งอันเยอะครับเล็กนี้นักไม่ใหญ่รู้เร่ครับ เป็นตัน นี่แต่ว่าด้วยพลังของพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้ยกเล็กขึ้นมา อย่างไม่ย่อท้อนะครับนี่ตอนนี้ก็ขวัญใจว่าแล้วเกือบตี 3ตี 2ตี 3เลยครับแต่ว่าร่างกายนี่ก็ยังไม่อ่อนล้านะครับ ทำด้วยความขยันขันแข็งกันและก็สามัคคีกะว่าวันนี้จะทำให้เสร็จเลย ถ้าเสร็จวันนี้ก็ต้องเอาไว้เสร็จเป็นวันๆกันไป กับในช่วงนี้ก็เนี่ยแหละ ผ่านแล้วก็เดี๋ยวเดินข้ามผ่านมานี่ผ่านเป็นผ่านชั่วคราวแล้วก็ทำแต่เมื่อวานนะครับ น้ำนี่ก็ใส่บ่ได้ครับ ก็มีจานดาวเทียมดาวไรไว้ ตอนกลางคืนนะเวลา เข้าเวรเข้ายามกันในตรงนี้นะครับ อันนี้มากว้างนี้กว้างที่ว่าพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน นี่ก็มากางเต็นท์กันตรงนี้ อยู่กันตรงเนี้ยเผากูปีเผาแต่ลองน้ำเปล่าน้ำปิ้งแล้วก็ยังไงหมดแล้ว นี่ปองน้ำปองเลยสวัสดีครับ บ่ายดีนะ บ้านอยู่ไหนนี่ครับ
จ้า
ลำบากบัดหรือบางไม้อ่ะ
ลำบาก
มัน <laughs> แต่ว่ามาค้นเรื่องอาหารการกินอยู่แล้ว
กัน เจ้าวานนนี่ วิ่งไปมาได้ก็ไม่ลำบากไหม
อ๋อครับ ตึงไอ้ผัวข้าวกล้องไอ้เครื่องกินไอ้ของกินของใช้นี่คาดเคลนไหมครับของบางไม้ <laughs> ไม่ทันเพราะ
กันคาดจ้าไม่โปร่งไม่ตันโปร่งจ้า
เมื่อวานเนี่ยนะ
จ้า
ถึงยุกกันกี่ครัวกี่คนที่บ้านนะครับ
ที่บ้านอยู่กันสองคนตายายนี่สองคน
โอ้ ยุกเลยจะทางจุดเกิดเหตุตรงนี้ไหมครับ
ซึ่งก็ ตรงนี้สัก ครึ่งโลได้ไหมบ้านนี้ ได้เลยครึ่งโล
ครับประกอบอาชีพอะไรอะครับ
ทำสวนยาง
ทำสวนยางนะ
จ้า
วังนี้ก็ไม่ได้ตัดเลยนะ
ไม่เลย
<laughs> ครับคุณมาครับ
จ้า ชื่อนิตยา
นิตยานามสกุล
กัมมายี่
กำมายี่ บ้านเลขที่เท่าไรอะครับ
จ้า บ้านเลขที่19
19อ๋ออยู่ตรงนี้นะ
จ้าอยู่ตรงนี้
ทำอาชีพสวนยาง ครับขอบคุณมากครับ
จ้า
ครับนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนจาก ผาดคาดนนคาดนะครับนนคาดทำให้ผาดคาด ไอ้ตรงนี้มันก็ ทางมันเปลี่ยวตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเข้าอยู่ในป่าลึก จะนั่นเพชรเกษมกับประมาณเกือบ30 โลสวัสดีครับ <laughs> อยู่ข้างในครับ
ขายอยู่ข้างในค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ไพลินค่ะ
นามสกุลอะไรครับ
เฟืองฟู
ทำอาชีพไอ้ในนี้ทำสวนเหมือนกันนะลำบากไหมอ่ะ
ทำสวน ว่าลำบากมันก็ไม่ลำบากนะเพราะว่าเขาช่วยเร็ว
ครับแต่ว่าถ้าว่าไม่มีผ่านนี่ลำบากนะคิดนะ
ค่ะแต่นี่ก็รวมใจช่วยกันแต่ว่าเสร็จตอนเย็นเลย
ถ้าว่า โอ้แค่บ้านมาช่วยกันกี่คนนะครับ
ที่บ้านเมื่อวานแฟนมาช่วยกลับมือ <laughs> น้อยก็มาอยู่ตรงนี้ตั้งมือ
ก็มาให้กำลังใจด้วย
ค่ะแต่เดี๋ยวเห็นเอาข้าวชงข้ามกันติดกันหมดเลยทั้งที
<laughs>
แต่ว่าในออกมาตี 5ว่ารุ่งมาพอดีเลยถ้าว่าขันของน้องไม่พลัดขันของน้อยเล่พลัดแต่ว่า
อืม อ๋อ
ขันที่ว่าเล่แต่ว่าในข้าวมันจะมีรถที่เปิดไฟแจ้งอยู่นั่นเลยขันของน้อย
อ๋อ
จ่อท้ายอยู่เลยที่ว่าค่ะแกว่ารูปที่ว่าเขาถ่ายติดนั่นเลยขันแค่เปิดไฟแจ้งนั่นเลยขันของน้อยมาจ่อท้ายอยู่แต่ว่า
อ๋อจอดท้ายอยู่นะกันนั้นนะ อืมครับ โอ้อันตรายพอได้นะ
เกือบไป
ในนี่เล่มันเปรี้ยวนะ
มันก็ไม่ถึงกับเปรี้ยวแต่ว่าก็อยู่ประจำมันไม่น่ากลัว
ไฟฟ้าเข้าถึงอันนี้นะ
ถึงรถค่ะ
โอ้ครับครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ ครับนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์สดๆรายการ Facebook Live ของแพรวหัวพันนะครับได้ถ่ายทอด สดให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ เห็นและก็ได้พบกับสภาพจริงๆนะครับในตอนนี้ ก็มีพี่น้องประชาชนที่กำลังรวมประกอบ สะพาน แบรี่นะครับสีส้มของปภนะครับ ตอนนี้เนี่ยขึ้นโครงขึ้นรังขึ้นไส้หลุนอดหลุได้แล้ว นี่ก็แขเทศนะครับก็คิดว่าคงไม่ยันตึงขามไม่ได้ใจครับ เพราะว่ารถก็จะได้สั้นจรไปมาสะดวก คนที่อยู่ด้านใน 30 กว่าครัวเรือนนี่ก็ได้ออกไปสั้นจรไปมากันอย่างสะดวกโยธิน น้ำในคลองนี่ก็มันไม่ใช่เกลือคละเท่าไรนะครับน้ำใสเจียว ก็เป็นน้ำลงมาจากบนเขาครับแต่ว่าเลยเขียวมา อันนี้ถ้าว่ามันอ่านไม่มีที่ระบายแบบระบายไม่ทันนี่โหครับ เพราะว่าน้ำในตรงนี้กระแสน้ำมันมา เวลาฝนตกนักตกเลยวันนี้มันจะโหเร็ว ทำไมน้ำกระแสน้ำต่างๆที่ว่ามันมาร่วมกันจุดนี้เป็นจุดเดียวครับเพราะแต่ว่าในตรงนี้ก็ที่ประกอบสะพานนี่น้ำเต็มหมด ตรงนี้ ครับ นี่เป็นการรายงานสด จากอ่าวเวก อำเภอกุระบุรี จังหวัดพังงาครับตอนนี้ส่วนหลวงนาของ เฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้มา ถ่ายทอดสดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบรับชมกัน สำหรับช่วงนี้ต้องขอยุติการถ่ายทอดสดลงเพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันในเหตุการณ์หน้าครับสวัสดีครับ